สวัสดีครับปิดเสียงโทรศัพท์ยังขอมไมครับรงั้นไปเลยนะครัะ <c oughs> พี่จิ๊บครับวันนี้เปิดตัวมูลนิธิแม่ไงบ้างคะจุดเริ่มต้นแล้วก็ความตั้งใจที่อยากจะทำตัวเปนมูลนิธิเนี่ยครับจร,จริงๆเราคิดเรื่องนี้มานานละแล้วก็ใช้เวลาในการในการจดทะเบียนในการอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ถึงวันที่ที่สามารถทำได้สำเร็จละนะครับ หวังว่ามูลนิธิจะมีประโยชน์ในในสังคมนะครับวางไว้นานไหมครับก่อนจะเอามาเป็นสิ่งงานดรงได้จริงๆแล้วคำว่ามูลนิธิเนี่ยเราคิดมาตั้งแต่ผมเข้ามาทำลอฟิี่เป็นใหม่ท้่ยซ้ำอะไรเงี้ยว่าอยากจะมีการต่อยอดตรงนี้นะแต่ที่ดำเนินการจริงๆงจางในประมาณหนึ่ะปประมาณที่จริงมีปัญหาอะไรถึงอยากจะเข้าไปช่วยไปอุด ดูร่วตรงนี้เนี่ยหายไปถึงการเดินสายจากการโวรหรือเปล่าแล้วน้องขาดโอกาสก็อยู่กับพวกนี้เยอะใช่ไหมเราก็จะมีประสบการณ์ใช่ป่ะเขาก็จะเล่าให้เราฟังว่าพี่ๆน้องๆคนรอบตัวของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างมาจากที่ไหนอะไรยังไงอย่างตินวันนี้ก็เป็นอาจารย์ด้วยครับผมก็จะเล่าเรื่องลูกศิษย์ให้ฟังเล่าเรื่องที่มหาลัยให้ฟังอะไรงเงี้ยแล้วก็เราก็จะพบว่ามันมีมันมันมีมันมีข้อจํากัดอยู่ ราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราเข้าไปช่วยได้บ้างไม่มากก็น้อยก็คงจะดีมีหลักเกณฑ์ในการช่วยนะครับจริทั้งเรื่องของการให้ทุนให้มีโรงเรียนที่เราจะให้อุปกรณ์เครื่องดนตรีไปด้วยมีเกณฑ์ไหมคะว่าจะแบบยังไง๋ยวใครขอเข้ามาแล้วก็อาจจะหาซัพพอร์ตให้อย่างในอย่างในม,าในมาหลาลัยเนี่ยคณะอาจารย์เขาก็จะมีเกณฑ์การเลือกอยู่แล้วนะฮะว่าจะต้องมีเรียกอะไรสเปคยังไงบ้างนะครับ,รรบซึ่ง ซึ่งเราก็สเปคไม่เาเรียกสเปคมื่อวาสเปคสเปคเปครับตั้งใจเรียนดีโน่นนี่นั่น,น,นโน่นนี่นั่น,นอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เป็นหน่วยสนับสนุนนะครับ,รบหรือว่าตามโรงเรียนเนี่ยเขาจะตอนนี้โรงเรียนส่งมาเยอะมากแล้วนะครับเราก็จะมีคณะกรรมการของเราใน,ในการคัดกรองว่าที่ไหนที่เราสามารถไปทําได้อย่างเร่งด่วนมากที่สุดแล้วก็แล้วค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆทั่วประเทศเลยใช่ไหมใช่เดี๋ยวไปภูเก็ตด้วยนะเฮ้ยจริงเหรอเล่นเชียร์กันเลยฮะอย่างนู้นก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบระกาศครั ของผมเหรอของผมจริงๆของผมโอกาสมันหายากสำหรับผมนะตอนนั้นนะแต่ว่าเข้าใจได้ด้วยแหละเราก็เรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีพรสวรรค์อะไรเลยอะ <S <S เราเราเราไปด้วยการที่เราทํามันซ้ําแล้วซ้ําเล่าซ้ําแล้วซ้าเล่าแ,แ,แล้วก็ในพื้นที่ของเรามันโอกาสมันไม่ได้หาได้ง่ายขนาดนั้นหรือสมมติอย่างสมมติผมอยากเข้าใจเรื่องของการร้องเพลงมากขึ้นอย่างเงี้ยแต่ผมแบบอยากตั้งวงกับเพื่อน หันไปทางไหนเครื่องดนตรีมันไม่มีใครแบบมีประจําตัวขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันราคาสูงครับมันราคาสูงหรือว่าอยากมีประสบการณ์ร้องเพลงก็ต้องไปร้องลูกทุ่งก่อนนะเท่านั้นเพราะว่าต่างจังหวัดมันไม่มีเวทีสตริงมันไม่มีการจัดอีเวนต์หรืออะไรอง่างเหล่านี้ด้วยมันมันไกลถึงขั้นนั้นน่ะมันไกลถึงขั้นนั้นทั้งที่จริงๆเราก็ถือว่าอยู่ภูเก็ตเหมือนก็ตัวเมืองนะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมันไม่มันไม่ได้ตอบสนองสิ่งที่เราสนใจเพราะฉะนั้นแบบ แล้วตัวผมมา,มานครังนี้ก็คือแบบอยากอยากมาบอกต่อน้องๆแหละว่าแบบเออไม่อยากให้พลาดกันเพราะว่าจริงๆนี่คือสิ่งที่ผมว่ารับจบและเต็มระบบที่สุดนะตอนนี้เลยอ่ะสำหรับผมนะ <c oughs> ที่เรียนก็มีนหาวาลัยสองมหาวิทยาลัยชั้นนําของประเทศมีที่เล่นมีเครื่องดนตรีเครื่องดนตรีก็ไม่ได้จัดแบบแบบว่าชิ้น2ชิ้นอะไรเงี้ยจัดแบบพยายามให้มันครบที่สุด ครบวงจรที้สุดแล้วน้องๆสามารถเริ่มต้นได้ดีในขณะเดียวกันก็มีคุณครูที่ซัพพอร์ตครับในเรื่องของการเรียนเร,เราปรปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเราวิ่งได้ไม่ดีเลยถ้าเราเดินไม่เป็นนะเพราะนั้นการการที่เราเข้าใจพื้นฐานมันควบคู่ไปด้วยกับการเริ่มต้นมันมันดีเสมอตัวผมวันนี้พอ,อ,อรับทราบว่าว่าพี่จินะ๊บเนี่ยเขามีโครงการนี้รจริงๆตอนแรกเนี่ยพี่พจิ๊บยังไม่ได้แจ้งผมด้วยนะคือคือไม่มีใครบอกเพราะว่าทุกคนก็เหมือนเกรงใจว่าเราว่างไม่ว่างแต่ผมมาไปเห็น ผมเป็นคนกดไลค์คนแรกๆแล้วผมบอกพี่จิ๊บว่าผมผมขอมาด้วยได้ไหมผมรู้สึกว่าสิ่งสิ่งที่พี่จิ๊บกำลังทําอยู่ตอนนี้มันมันดีมากๆเลยแล้วผมพอช่วยหน่อยได้ก็ก็จะพยายามเข้ามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยจะได้เห็นนนเห็นตีนเห็นครูเข้าไปช่วยจริงๆหวังว่าหวังว่าจะมีโอกาสที่เข้ามาซึ่งผมว่าจริงๆมันมันใกล้พวกเรามากๆเลยแหละมากๆเลยแล้วก็เราผมว่าน้องๆอ่ะที่เหลือก็เป็นขึ้นอยู่กับตัวน้องๆจริงๆละตอนนี้ใช่ตีนวกบ้างครับเป็นอาจารย์จดก็อาจารย์ด้วยก็ ผม,มเป็นตั้งแต่คนคนหนึ่งเด็กมปลายที่ได้เข้ามาหาลาัยเหล่านี้ใช่ไหมครับแล้วก็จนจบมาเป็นอาจารย์เนี่ยจริงๆผมก็เห็นหลายสิ่งว่าสิ่งเหล่านี้มันต้องมีต้นต้นทุนซึ่งใช้เยอะระดับหนึ่งซึ่งแต่ละครอบครัวก,ก็มีไม่เท่ากันแล้วยิ่งพอ,อพี่จิ๊บแบบเสนอโอกาสที่จะมอบต้นทุนเหล่านั้นช่วยคนผมคิดว่ามันมันช่วยได้มากจริงๆนะครับก็เลยแบบรู้สึกว่าอขอบคุณแทนไปก่อนเลยแล้วก็ใครที่ อยากจะมาร่วมผมอยากให้ตั้งใจนะเพราะว่ามันดีมากจริงๆที่จะมีคนซัพพอร์ตเราก็ขอให้ตั้งใจครับก็ถ้าอย่างประสบการณ์ปูนะครับก็จะเห็นเพื่อนๆจากหลายๆจังหวัดครับจากไหนมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เพื่อนๆแต่ละคนมีความสามารถมากครับแต่ว่าเพราขาดโอกาสเช่นอย่างเช่นจํานวนทุนที่อาจจะไม่ได้มีมากเพียงพอสําหรับความสามารถของทุ้คนในคณะอะไรอย่างนี้ครับก็มูลทิละิสก็สามารถทําให้เพิ่มโอกาสในการ สร้างมาตรฐานแล้วก็พัฒนาของนักเรียนรักศึกษาของมหาลัยของแต่ละที่นะครับทำให้มันพัฒนาขึ้นมาอีกแล้วก็มีความตั้งจะให้นักเรียนมีความตั้งใจเพิ่มขึ้นจริงมีสถานที่เลี้ยงนะที่จะเปิดสอนบอกว่าเลือกอาเลสถานที่เราขาทำที่นี่ด้วยแล้วก็ที่ค่ายด้วยนะฮะที่ค่ายก็ที่ค่ายเนี่ยมันจะมีห้องเรื่องอะไรห้องซ้อมอยู่แล้วนะครับแล้วจะมีบางคลาสที่จะให้เด็กนักเรียนเนี่ยไปเล่นที่ที่ห้องซ้อมนั้นเลยเพราะว่ามันนอกจากเป็นห้องซ้อมแล้วเนี่ย น้องๆที่ไปอาจจะมีโอกาสได้เดินผ่านพวกนี้บ้างก็เป็นอินสไเรชันที่ดีบรรยากาศของการทำงานที่ค่ายด้วยครับได้ช็อปวิ้งน้องๆเข้ามาเป็นศิลปินในค่ายในที่ดีอันนั้นก็ส่วนหนึ่งถ้าถ้าถ้าอยู่ที่น้องๆทุกอย่างมันอยู่ที่มันอยู่ที่น้องๆด้วยใช่ไหมไม่ได้สนใจกับเยาวชนครับพี่ที่สุดท้ายกับการลงทุนกับเยาวชนนี่สำคัญยังไงที่เขาเป็นอนาคตอ่ะใช่ไหมวันนี้อย่างเงี้ยเขาทุกคนก็เป็นน้องๆอ่ะแล้วก็กว่าจะเป็นเขาวันนี้มันก็ใช้เวลาทีนี้ แต่เวลาในโลกเนี่ยความรู้สึกผมนะมัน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 น้อยลงมันสั้นลงนั่นแปลว่าถ้าเราจะต้องทําตามวิถีร้อยปีก่อนเนี่ยที่มันต้องใช้เวลาขนาดนั้นเนี่ยปัจจุบัมนมันอาจจะช้าเกินไปการที่เราสามารถเป็นสะพานเชื่อมอะไรบางอย่างได้เนี่ยให้มันทํางานได้เร็วขึ้นนะฮะการมีอาชีพเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องอายุ25้อีกละน <c oughs> ้องๆบางคนมีตั้งแต่สิกว่า 10, อายุ10กว่าก็ก็หาเงินได้เองละนะฮะ ดนตรีก็เป็นหนึ่งในอาชีพนั้นถ้าเกิดเราสามารถทําให้มันกระชับได้มากขึ้นมีมาตรฐานที่ดีขึ้นแล้วก็ทําให้ทุกคนสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ดีขึ้นเนี่นั่นแะครับตัวแทนนนก็ได้ฝากยฮะโอ้ผมมีส่วนร่วมน้อยสุดเลยฮะเขานี่คือเขาคือคนที่แบบพี่ผมมาคนแรกนะพี่ผมอยากมาผมช่วยอะไรเงี้ยแล้วก็ประเีปมากอะไรย่างเงี้ยเพราะนนก็เป็นคนดนตรีนะครับทุกคนนนี้เป็นคนดนตรีแล้วก็คนในค่ายเองทุกคนเนี่ยนะฮะก็พยายามมากที่จะแบบ พี่มีอะไรบอกนะอะไรเงี้ยอยากอยากจะเข้ามาจอยอยากเข้ามาช่วยอะไร,งไรเงี้ยเราก็เกรงใจทุกๆคนมากๆเรื่องเวลาเรื่องอะไรเงี้ยอย่างที่นนบอกแล้วก็คิดว่าทุกคนมาด้วยความเต็มใจนะฮะแล้วก็อยากจะส่งต่อให้กับเจนต่อไปอนนมาสัหน่อยดิฝา,ฝากเลยฮะฝากผิดจกรรมนี้ครับน้องๆต้องตั้งใจแค่ไหนอย่างไรบ้างเพราะว่าจริงๆเหลือแค่น้องๆแล้วนะใช <c oughs> ท่ที่เล่นก็มีที่เรียนก็มีเครื่องดนตรีก็พร้อมอย่างเงี้ย มหาลัยก็พร้อมจะรองรับเพราะนั้นวัดที่คนอย่างเดียวเลยอ่พี่เ๊บฝากเวลาเวลามีคนมาผมก็เป็นพี่ระดับหนึ่งใช่ไหมเวลามีน้องมาขอพรนี่ผมมักจะบอกว่าขอให้ประสบความสำเร็จเท่ากับความตั้งใจนะตันจะเป็นแค่ไหนมันจะเป็นอย่างนั้นเสมอนะครับฉะนั้นเนี่ยตั้งใจซะนะครับแล้วก็โอกาสมันบางทีมันไม่ได้มาง่ายๆครับรพวกเราทุกคนรู้ใช่ฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันมาแล้วเนี่ยเราจับว้าเวลาล้วต้องจับมันไว้ให้มั่นครับอย่าปล่อยมันไปมาที่เพจครับ Love i s Music Foundation ครับขอบคุณมากครับโอเคครับเสนอหนครับ